ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้กะทิพามาปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ปลูกง่ายๆไว้กินในครัวเรือนนะครับ
ใส่
นี่นะครับ การปลูกหน่อไม้เฮานะครับ พนักงานก็มีคนนะ ผู้ซอยก็มีครับ อันดับแรกเฮาก็ขุดพรวนดินนะครับ ในแปลงของเฮาแล้วก็หว่านปูนขาว แล้วก็รองพื้นด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ หรือขี้งัวนะ นี่ครับ นี่ครับ พนักงาน นะครับ ปลูกง่ายๆครับนี่หน่อไม้ฝรั่งของเฮาครับ ปลูกไว้กินในครัวเรือนนะครับ ปลูกแบบง่ายๆ อันนี้หน่อไม้ก็ กำลังสิออกหน่อแล้วครับ ใกล้สิออกหน่อแล้ว
ค่ะ
ปลูกง่ายๆนะครับ
ออกจากเป็นลูกเลยค่ะ
รองพื้นด้วยขี้งัวนะครับ หรือปุ๋ยคอกเฮา
บ่ต้องบ่ต้อง
แล้วก็หว่านปูนขาว เฮาปลูกหลุมหนึ่งเฮาปลูกสองต้นนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเฮาค่อยมาอัปเดตอีกนะครับ ว่า หน่อไม้เฮาสิเกิดหน่อบ่ครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ปลูกไว้กินในครัวเรือนเนาะ นะครับวิธีปลูก
ต้นบักพริกต้นบักเขือค่ะ เนื้อตั้ง ที่ละมัน
นี่นะครับ
ลงเดียว
ปลูกแบบง่ายๆครับ หนึ่งหลุมได้สองต้น ปลูกสองต้นเลยครับ ปลูกคู่กันไว้
จะ บ่ฮู้ว่าปลูกหม้องนี้ก่อน
เอาผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เฮาก็แกบโรยนะครับ เพื่อกลบหน้าดินไว้เนาะ
บ่ต้องมาเฮ็ดมันคายลูกมันคายมันคาย
ลิงลิงลิง
คนนะพนักงานก็อยากเฮ็ดนำ
มันคายจ้ะ
อันนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็แกบปก นะครับ คลุมหน้าดินไว้นะครับ เพื่อความชุ่มชื้นนะครับของดิน แล้วก็ ให้ดินร่วนซุยนะครับ
โอ้ยมันคาย
คักขนาดคนเอา <laughs> เอา แก้ววะลูก แก้ววะ พนักงาน ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็สิเดิน สายน้ำหยดนะครับ แล้วรดน้ำมื้ออื่นครับ
นะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ